ครับเรามาต่อกันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นประวัติพระมงคลบุรีนะครับ รายละเอียดก็เยอะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านใน ไม่รู้เขาเปิดให้เข้าหรือยัง ก็ตัวนี้น่าจะเป็นปราสาท ตั้งแต่สมัยยุคขอมนะ เพราะว่าเนี่ยการปูพื้นอะไรต่างๆเป็นศิลาแรงทั้งหมดนะครับ นะครับ ตัวนี้โครงการบูรณะโบราณสถานวัดมหาธาตุ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เก้านะครับ นี่มีการบูรณะนะครับ ทุกอย่างเป็นโบราณสถานทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข้างใน ถ่ายแผนบรรยากาศรอบนอกกัน สวยงามมากเลย บรรยากาศดีๆ สวยงาม แผนไปด้านนี้นู่นครับ เป็นทางนู้นก็เป็นหินศิลาแรงนะ หินศิลาแรง เดี๋ยวเดินดูตรงนี้ก่อนนี่ครับ ศิลาแรง ชิ้นส่วนหลังคาตัวนี้น่าจะหักโค่นลงมา เพราะว่าเป็นสิ่งก่อสร้างแต่สมัยยุคขอมนะครับ ก็เลยศาลาชิ้นส่วนหลังคาก็เลยพัง ตัวนี้ครับ เนี่ยคล้ายกับที่ปางกู่โดยส่วนมากพระพุทธรูปที่นี่นะครับ ตามพระอุโบสถอะไรต่างๆก็จะหันหลัง หันหลังชนกันนะครับ ด้านในเหมือนกันนะ หันหลังชนกันครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปชมอันซีน อันซีนด้านบนตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีอันซีนเลยนะครับ เพราะว่าในประเทศไทยก็จะมี น่าจะเพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่เดียวนะครับ นี่ครับ ที่เป็นพระประธาน หันหลังชนกัน ตัวนี้เป็นเป็นเสา เสาแต่ น่าจะเป็นบูรณะสมัยอยุธยาก็ นี่ครับเสา แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเสาไม้แล้วนะครับ นี่ครับ ความวิจิตรสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็น อะไรเนาะนี่ เหมือนรอยพระพุทธบาท จำลองนะครับ ตรงนี้ เรามาชมพระ ประธาน สวยๆครับ เดินไม่ได้รอบนะครับผม ครับสวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ ด้านข้างๆก็จะพอดีเห็นแวบๆนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะที่อยู่บนหัวเสานะครับบนกำแพงหัวกำแพงนะครับเนี่ย ดูแล้ว ไม่รู้ว่าของจริงหรือของ จำลองขึ้นมานะแต่ว่า มีความน่าจะเป็นการจำลองขึ้นมานะครับ มีความละเอียด สวยงามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนจบนะครับก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติจงประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ